สวัสดีครับ ชาว Mthai ดอท คอม วันนี้ผมปองพลรัตนวิบูลย์ลาภครับ หรือว่าเทรนเนอร์บอลจาก True Fitness นะครับ วันนี้จะมีการสาธิตการ Body Weight ภายในบ้านนะครับทำได้ง่ายๆ เป็นการ four step push up นะครับ จะต่างกับ push up ยังไง และท่านี้มีประโยชน์ยังไง ก็หลักๆครับ กล้ามเนื้อ chest ครับ คืออก ไหล่ครับ คือ deltoid แล้วก็ triceps นะครับอ่ะลองมาดูกันครับว่าท่านี้มียังไงบ้าง โอเค step แรกนะครับ ยืนตัวตรงนะครับ ยืนตัวตรง โอเค step ที่สองคือก้ม มือนะครับทั้งสองจะลงที่พื้นนะครับ ต่อไปจะเป็น four step คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ push up ครับ ตอนนี้จะได้ tricep deltoid แล้วก็ chest ครับคืออก แล้วก็ขึ้น แล้วก็กลับไป four step หนึ่ง สอง สาม สี่ ยืนขึ้นครับ คือ หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าท่านี้เราจะไม่นับจำนวนครั้ง ถ้าทำที่บ้านคือการ cardio ง่ายๆ เราจะนับ หนึ่ง นาทีครับทำไปเรื่อยๆ เราจะได้กี่ครั้งครับ แล้วก็เราสามารถวัดว่าวันนี้เราทำได้กี่ครั้ง การพัฒนาของเราเนี่ยจะมีไม่หยุดหย่อนครับ ก็สมมติวันที่หนึ่งของเดือนเนี่ยเราทำได้สัก สิบ ครั้งภายใน หนึ่ง นาที ถึงวันที่ สามสิบ เราจะทำได้มากกว่านั้นครับ ก็ลองกลับไปทำที่บ้านอ่ะเดี๋ยวสาธิตอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการต่อเนื่องเลย โอเคโอเค นี่คือ four step push up นะครับ ที่สำคัญดัมเบลไม่จำเป็นนะครับ ต้องมาวาง แต่ว่าเราหาอะไรมา mark ก็ได้เพื่อให้เป็นจุด เราจะได้ลงได้ตรงนะครับสำคัญเราลงตรง ถ้าเราลงไม่ตรงการบาดเจ็บอาจจะเกิดขึ้นได้ครับ ก็คลิปนี้เป็น four step push up นะครับ ก็คลิปต่อไปติดตามชมนะครับ กับ Mthai ดอท คอม นะครับ สวัสดีครับ